สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับผมช่างกดนะครับในช่องช่างกด DIY นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะพา เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมนะครับผมมาดูวิธีการเจียเก็บเหล็กยังไงให้เนียนนะครับผมมาให้เป็นเส้นก็ไปดูกันเลยครับผม ก่อนอื่นเลยนะผมการที่เราเชื่อมนะครับผมเราจะใช้ใบเจียนะครับผมเป็นใบเจียธรรมดาหรือใบเจียบางก็ได้นะครับผมในการเจียให้มันเรียบหน่อยนึงก่อนนะครับผมลักษณะแบบนี้นะผมหรือว่าจะให้เรียบกว่านี้อีกหน่อยนึงครับผมแบบนี้นะครับ ครับผมหลังจากที่ทำการเจียเสร็จนะครับผมสังเกตได้ว่าตรงงานที่เราเจียนะครับผมมันจะเป็นเส้นๆนะครับ เห็นไหม จะเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นสักๆมือเวลานั้นสามารถบาดมือหรือถลอกได้นะครับผมวิธีการเก็บงานให้ละเอียดขึ้นนะผมก็โดยใช้การนะผมโดยการใช้นะครับผม ใบกระดาษทรายชั้นแบบนี้นะครับผมนะครับ ในการเก็บงานหรือซ้ำงานให้เรียบร้อยนะครับผมแบบนี้ ครับผมหลังจากที่ทำการเปลี่ยนเป็นใบกระดาษทรายชั้นเรียบร้อยนะผมเห็นได้ว่าอันนี้ยังมีเส้นอยู่นะครับผม นี่นะครับผม นี่เราจะทำการใช้กระดาษทรายชั้นนะผมเจียเก็บงานนะครับผมเพื่อว่า เราใช้ใบนี้เจียก่อนนะครับผมใบกระดาษไอใบหินเจียเนี่ยแบบนี้นะครับผมเจียก่อนแล้วใช้กระดาษทรายชั้นเก็บงานเนี่ยมันจะไม่เปลืองใบกระดาษทรายชั้นนะครับผมแล้วงานก็จะออกมาดูดีนะครับผมแบบนี้นะครับดูนะ ครับผมก็นี่นะผมจะดูเห็นได้ว่าชิ้นงานของเราเนี่ยเนียนขึ้นนะครับผมแล้วไม่หยาบนะครับผม มันจะทำให้เวลาเราพ่นสีเนี่ย ชิ้นงานเราจะสวยเนียนนะครับผมแบบนี้ก็ได้นะครับผมนี่หรือจะเนี่ยอันนี้เห็นไหม เวลาเราเจียเก็บไปแล้วนะครับผมมันจะเป็นเส้นๆนะครับผมมองแล้วสะดุดตานะผมไม่สวยงามนะครับผมก็จะใช้กระดาษทรายชั้นเนี่ยเราเจียเก็บงานแบบนี้นะครับ เจียชิ้นงานเสร็จแล้วผมจะเห็นชิ้นงานได้ว่าเห็นความแตกต่างเลยนะผมว่าเจียเก็บงานแล้วนะครับผมกับเจียเก็บไม่เก็บงานนะผมมันจะแตกต่างกันเยอะเลยนะครับผมเห็นไหมนี่คือทำมุมเนี่ยเห็นนะครับผมจะเป็นเส้นนะครับผมอันนี้คือผมไม่ได้เจียให้ดูนะนี่คือจะเป็นเส้นนะครับผมจะไม่ได้เก็บงานนะครับผมส่วนทางด้านหน้าเนี่ย มันจะเนียนๆนะผมเวลาเราทาสีเนี่ยสีเนื้อสีเนี่ยสามารถซึมกบนะครับผมไม่เห็นร่องรอยในการเจียที่หยาบแล้วก็ลึกนะครับผมแบบนี้ก็เป็นวิธีนะผมเจียเก็บงานแบบละเอียดนะผมเอามาฝาก เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมนะผมที่ไม่รู้นะครับผมก็สำหรับท่านใดนะผมชอบคลิปวิดีโอในการเจียเก็บงานละเอียดแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับในช่องช่างกด DIY นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ